สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินข้าวเช้านะคะ มี
เที่ยง
ไม่ข้าวเช้าข้าวเช้ากี่โมง สิบโมง อันนี้หมักงอดเงี้ยวลวก
เก้าโมง
อันนี้ซุปมะเขือใส่เห็ดบดนะคะ ฝีมือคุณแม่บุญทะนะคะ แล้วก็ทอดปลา ทอดปลานี่คือสีแบบบกรอบแล้วเพราะว่าย้ายเราทอดกุตเตอร์เสานะคะ เพิ่งจะว่างมากินข้าวนะคะ ค่ะ แซ่บๆน้ำกัน อ่ะเจ๊ อืม
ร้อนไหม
ไม่จ้า อ่ะลูกอ่ะ กินเลยค่ะ มาค่ะ คำแรก
มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย
มาแล้ว
มีทุกอันนั่นแหละ หนูกินตับปลาได้ไหม
ยายข้าว โอ้ยเขาห่อน ต่อนะคะ ต่อเมื่อกี้นะคะ เอาให้อุ่น ให้ข้าวเย็นก่อน
ร้อน ร้อน
อันนี้ซุปมะเขือใส่เห็ดเห็ดบด อืม ครับ
ร้อน
ร้อนบ่
ร้อนมาก
แมวเหมียวมาอีกแล้ว อ่ะ อ่ะเดี๋ยว วันนี้มากับเจเจนะคะ
อะ
เจเจสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ
แม่ปลาทำไมมันอ้าปากด้วย
อืมไม่เป็นไร ปกติปลากรอบกว่านี้แล้วค่ะ ยายทอด ทอดเศร้าแล้ว มางอดเงี้ยว
มันเหลือแต่หัว
อืมกินนะค่ะ
หัวไม่กิน
เอามา
ไม่กินหัว
ถือเอาลูกอืมให้น้อง เอาหัวให้น้อง
เอาหัวให้น้องเหรอ อันนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ งอดเงี้ยวหวานเนาะ อืมค่ะ เห็ดบด ซุปใส่เห็ดบด ไอ้อุ่นกินไหมคะมันงอเงี้ยวเนี่ย
จะไม่เป็น
หวานนะ ลองกินให้ดูสิ หวาน อืมครับ
เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวหรอกค่ะ
มันเปรี้ยว ชิมแล้วอ่ะ
หมักงวดเงี้ยวคือหวานอะค่ะ
เปรี้ยว
บอก อืมค่ะ เอาให้น้องหน่อย ให้เหมียว
เอาไปกินในจานไป เออ ไป ข้าไปกินที่ไหนกันเถอะ แทะ ทำไมอยู่ดีๆกินข้าวแล้วมันเปรี้ยวอ่ะ
อืม
ทำไมกินอันนี้อยู่ดีๆแล้วเปรี้ยว
อืม
ชอบเหรอ ชิมชิม
อืม
แล้วปลา ให้หนูหรือให้น้อง เอาที่ไม่กล้างให้น้อง
เอาให้น้องอีกแล้ว อื่นกินข้าวด้วยนะคะ กินข้าวด้วยยัง เอาแม่แกะปลาฮะ
เนี่ย
แกะ
อะ อะไร
อืมไม่ต้องค่ะ
อืม
กินหมดเร็วจัง เอ้า
อะ
อืมหมดเงียวหวานหวาน
นั่นนะ
หวาน
อ่า อ่า
เห็ดบด
อร่อย
หมักหมดเงี้ยวหวานครับ ไอ้อุ่นชิมไหม หนูมันชอบเหรอคะ อืม เอาปลาไปลูก ซุปเห็ดบดใส่เห็ดบดแซ่บเนาะ หมักหงอดเงี้ยวกับหวานครับ ข้าวอีกไหมคะ อืม อืมโอเค อืม ของหนู กินไปกินมาหลายคำสิอิ่มมาเลยค่ะ
หนูไม่อิ่มเลย
แม่จะอิ่มแล้ว
หนูกิน
คำสุดท้ายนะคะ เจะติ๊กอิ่มแล้ว อืม
หนูใช้ต่อจะได้คนเดียว
เดี๋ยวหนูค่อยกิน อืม อร่อยมาก หวาน อิ่มแล้วนะคะ คลิปนี้ก็กินแค่นี้นะคะ อิ่มแล้วนะคะพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ